สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้พาท่านผู้ชมมาติดตามในส่วนของ แนวโน้มสภาพอากาศตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่ช่วง วันนี้จนกระทั่งถึง 28 ธันวาคมนะครับเป็น คาดการณ์ลักษณะสภาพอากาศอีก 7 วันข้างหน้า ซึ่งก็มีข้อมูลล่าสุด จากกรมอุตุนิยมวิทยาเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตรงนี้กันนะครับ ก็เป็นการคาดหมายลักษณะอากาศใน 7 วันตั้งแต่ 22 ถึง 28 ธันวาคม 2568 นะครับ วันที่ 22 ถึง 28 ธันวาคม 68 ประเทศไทยตอนบน ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และอากาศหนาวเย็นลง ระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกนะครับในวันที่ 22 ถึง 28 ธันวาคม ส่วนวันที่ 25 ถึง 28 ธันวาคม 68 นะครับภาคใต้ตอนล่าง มีฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของ ลักษณะสภาพอากาศตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 28 ธันวาคม ภาคเหนือนะครับในช่วงวันที่ 23 ถึง 25 ธันวาคม 68 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้านะครับอุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย โดยยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดน้ำค้างแข็งบางแห่งต่ำสุด 4-12 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 15-21 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสนี่คือบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือขออภัยนะครับในช่วงวันที่ 26-28 ธันวาคม 68 อากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสนะครับ ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 3-10 องศาเซลเซียส ในขณะที่ อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-33 องศาเซลเซียสนะครับภาคเหนือ ตั้งแต่ 26 เป็นต้นไปก็จะมีอากาศหนาวเย็นนะครับ มาดูในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในช่วงวันที่ 23 ถึง 25 ธันวาคม 268 นี่นะครับ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียส ในขณะที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสนะครับ ในช่วงวันที่ 26-28 ธันวาคม อากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะครับกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียสนะครับ ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว ต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 13-19 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส มาดูในส่วนของภาคกลางนะครับในช่วงวันที่ 23-25 ธันวาคม 68 นะครับ อากาศเย็นในตอนเช้า อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุด 18-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของช่วงวันที่ 26 ถึง 28 ธันวาคม 68 นะครับ อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงวันที่ 23-25 ธันวาคม 68 อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส แล้วก็อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ในช่วงวันที่ 26-28 ธันวาคม 68 อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะครับ อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่ภาคตะวันออกนะครับ ในช่วงวันที่ 23-25 ธันวาคม 268 นะครับ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ในส่วนของช่วงวันที่ 26-28 ธันวาคม จะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับลมแรงนะครับ อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งตามแนวชายฝั่งในระยะแรกนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียส แล้วก็อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส มาดูบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับในช่วงวันที่ 23 ถึง 24 ธันวาคม 68 นะครับ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 19 ถึง 23 องศาเซลเซียส แล้วก็อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 34 องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่ช่วงวันที่ 25 ถึง 28 ธันวาคม 68 ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาคในช่วงวันที่ 25 ถึง 27 ธันวาคมนะครับ จะมีฝนตกหนักมากบางแห่ง แล้วก็ถ้าเป็นโซนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในช่วงวันที่ 23 ถึง 24 ธันวาคม 68 นะครับจะมีฝนเล็กน้อย ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 35 องศาเซลเซียส ในส่วนของช่วงวันที่ 25 ถึง 28 ธันวาคม 68 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของคลื่นในทะเล ช่วงวันที่ 23 ถึง 25 ธันวาคมนะครับทะเลฝั่งตะวันออกนะครับฝั่งภาคตะวันออกคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร 26 ถึง 28 ธันวาคมคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับในช่วงวันที่ 23 ถึง 24 ธันวาคม ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป คลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในช่วงวันที่ 25-28 ธันวาคม 68 ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในส่วนของทางด้านภาคใต้ฝั่ง ตะวันตกหรือว่าฝั่งอันดามัน ในช่วงวันที่ 23 ถึง 24 ธันวาคมมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับ แล้วก็ 25-28 ธันวาคม คลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ นี่คือในส่วนของข้อมูลภาพรวม แนวโน้มการเกิดฝนนะครับแล้วก็แนวโน้มลักษณะสภาพอากาศในช่วง 7 วันข้างหน้า และถ้ามาดูในส่วนของโมเดลฝนนะครับก็จะเห็น บริเวณโซนทางด้านภาคใต้ จังหวัดชุมพรนะครับ ชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงนะครับจังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลานราธิวาส จังหวัดตรังจังหวัดสตูลนะครับกระบี่ พังงาแล้วก็ภูเก็ต รวมทั้งจังหวัดระนองนะครับมีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้นถ้าดูจาก ภาพรวม โมเดลตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้นโมเดล ECMWF นะครับของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ซึ่งก็จะตรงกับทางด้าน GFS นะครับ จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับจังหวัดพัทลุง สงขลาจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลา นราธิวาส จังหวัดตรังนะครับกระบี่ พังงาภูเก็ตนะครับตรงนี้จะเป็นโมเดลของ GFS ปริมาณฝนสะสมค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับในส่วนของ2โมเดลนี้ GFS กับ ECMWF นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของ ICON นะครับโมเดลของ ICON ฝั่งนี้จะเป็นทางด้านฝั่งอ่าวไทยนะครับให้น้ำหนักโซนทางด้านอ่าวไทยมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับจังหวัดพัทลุงสงขลา จังหวัดปัตตานียะลานะครับ จังหวัดนราธิวาสจังหวัดตรังจังหวัดสตูล ตรังสตูลแล้วก็ จังหวัดกระบี่พังงาจังหวัดภูเก็ตนะครับ มีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะมีฝนถ้าดูจากปริมาณฝนสะสมตรงนี้แล้วก็ ถ้ามาดูอีกโมเดลหนึ่ง Axis ของทางด้านออสเตรเลียนะครับก็จะเป็นทางด้านจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานีนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงสงขลานะครับ จังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลานราธิวาส จังหวัดตรัง กระบี่สตูล พังงาแล้วก็จังหวัดภูเก็ตนะครับ นี่คือในช่วง7วันข้างหน้านะครับแนวโน้มการเกิดฝน แล้วก็ถ้าไปดูอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอุณหภูมิจะเริ่มลดลงอีกครั้งหนึ่งก็คือตั้งแต่วันที่25เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวไปดู อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าตรู่ของวันศุกร์ที่26นะครับ โมเดล ECMWF ให้น้ำหนักฝน ขออภัยนะครับให้น้ำหนักอุณหภูมิต่ำสุด โซนทางด้านภาคเหนือฝั่งตะวันตกภาคเหนือตอนบนนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปายนี่12องศานะครับแม่สะเรียงขุนยวม13องศาอมก๋อยเชียงใหม่นี่13องศาเซลเซียสนะครับ ที่เหลือจังหวัดน่าน 15-16 องศาเซลเซียส ลำปาง 15-16 องศานะครับ จังหวัดแพร่ 16-17 องศาเซลเซียส แล้วก็ทางด้านจังหวัดน่านอยู่ที่ 13-16 องศานะครับ อีกด้านหนึ่งที่หนาวก็จะเป็นทางด้านจังหวัดตากนะครับ16 องศานะครับแล้วก็กาญจนบุรี 17-18 องศา ส่วนอีสานตอนบนนะครับจะอยู่ที่14 องศาที่จังหวัดเลยนะครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยแล้วก็ภูเรือนะครับจังหวัดเลย ที่เหลืออยู่ที่ประมาณ 15-16 องศานะครับอุดรธานี 15-16 เช่นเดียวกับหนองบัวลำพู สกลนคร 16-17 องศานะครับ จังหวัดบึงกาฬ 16-17 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกับหนองคาย ในขณะที่จังหวัด มุกดาหาร 16-17 องศาเซลเซียส กาฬสินธุ์ 17-18 นะครับ แล้วก็ ทางด้านอำนาจเจริญ 18-19 อุบล 19-20 นะครับ ร้อยเอ็ด 19-20 มหาสารคาม 18-19 องศาเช่นเดียวกับจังหวัดขอนแก่นนะครับ 18-19 องศาเซลเซียสแล้วก็แถวโคราช 19-20 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ถ้าดูโมเดล GFS อุณหภูมิจะใกล้เคียงกันนะครับนี่นะครับของให้เห็นหลายๆโมเดลนี่คือช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ 26 นะครับ หลังจากนั้นไปดูอุณหภูมิช่วงเช้าวันเสาร์ที่ 27 เช้าวันเสาร์ที่ 27 นี่หนาวเลยนะครับถ้าดูจากอุณหภูมิตรงนี้โซนด้านบนฝั่งนี้ก็จะเป็น ทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอน 15 องศานะครับอำเภอแม่แจ่ม 13 องศา ปาย 13 องศานะครับแม่เสรียง 13 อมก๋อย 14 องศาเซลเซียสนะครับ ทางด้านจังหวัดเชียงรายอยู่ที่ประมาณ 15-16 องศาเซลเซียส จังหวัดน่าน 14-15 องศานะครับอำเภอบ่อเกลือนี่ 11 องศาเซลเซียส ตอนบนทางด้านจังหวัดเชียงราย 16-17 องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดตาก 16 องศา แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่หนาวจะอยู่ที่นี้นะครับด่านซ้ายจังหวัดเลย 14 องศาภูเรือ 15 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ชัยภูมิฝั่งนี้เกษตรสมบูรณ์ 17 องศาคอนสาร 17 หนองบัวลำพู 16-17 องศาเซลเซียส อุดรธานี 17-18 นะครับ แล้วก็จังหวัดหนองคาย 17-18 องศาเซลเซียสบึงกาฬ 16-17 องศา จังหวัดสกลนคร 16-17 องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่ทางด้านกาฬสินธุ์ 17-18 องศาเซลเซียส อำนาจเจริญ 18-19 องศานะครับ ขอนแก่น 17-18 องศาเซลเซียส นครราชสีมา 19 องศานะครับ บุรีรัมย์ 19 องศา จังหวัดศรีสะเกษ 19-20 องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือในส่วนของ บริเวณพื้นที่ ที่คาดว่าจะมีฝนเกิดขึ้นนะครับ ขออภัยนะครับที่คาดว่าอากาศจะหนาวเย็นในช่วง วันเสาร์ที่ 27 นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูอีกโมเดลหนึ่ง GFS นี่ก็เช่นเดียวกันใกล้เคียงกันนะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่ 13-14 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้านจังหวัด พะเยาจังหวัดน่านนี่ 15-16 องศาเซลเซียส อีสานตอนบนเช่นเดียวกันนะครับ 15-16 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ดู ICON ก็เช่นเดียวกัน อุณหภูมิก็เข้าสู่ลักษณะอากาศหนาวนะครับ หลังจากนั้นไปดูอีกเช้าวันหนึ่งนะครับ วันอาทิตย์ที่ 28 นะครับ ดูเช้าวันอาทิตย์ที่ 28 ECMWF ก็จะยังให้น้ำหนักโซนทางด้านแม่ฮ่องสอนหนาวนะครับ 12-13 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็จังหวัดน่าน 14-15 องศา เชียงราย 14-15 นะครับ เชียงใหม่ 16-17 องศา ลำปาง 16 นะครับ เพชรบูรณ์ 17-18 องศา ภูเรือด่านซ้าย 14 องศานะครับ หนองบัวลำพู 16-17 อุดรธานี 16-17 องศาเซลเซียส สกลนคร 16-17 นะครับ แล้วก็ หนองคาย 15-16 องศา สกลนคร 10นครพนม 16-17 นะครับ สกลนคร 16-17 แล้วก็ ชัยภูมิ 16-17 องศาเซลเซียส นี่คืออุณหภูมิในช่วงเช้าของวัน อาทิตย์ที่ 28 นะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ 28 ก็จะเห็น อุณหภูมิยังคงต่ำอยู่นะครับ ก็จะเป็นภาพรวมของอุณหภูมิในช่วงวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูฝน ดูโมเดลฝนนะครับ ก็จะเห็นมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้โดยเฉพาะบริเวณโซนทางด้านภาคใต้ ตรงนี้ วันเสาร์ที่ 10 27 นี้นะครับ จะเป็นทางด้านจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส จังหวัดตรัง ภูเก็ต กระบี่นะครับ ภาคใต้ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกหนักเลยนะครับ ในช่วง ตั้งแต่ 26 เป็นต้นไป นี่ดูโมเดลในช่วงวันศุกร์ที่ 26 นะครับ ก็จะเป็นจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงนะครับ สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส จังหวัดตรัง กระบี่ พังงา ภูเก็ตนะครับ ก็ตั้งแต่ 26 เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าดู 28 ฝนก็ยังคงเยอะต่อเนื่องนะครับ 28 ช่วงบ่าย โซนทางด้านภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ 29 ก็จะเป็น แนวโน้มที่จะมีฝนได้ต่อเนื่องนะครับ โซนตอนบนของประเทศอากาศหนาว แต่ตอนล่างระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองหนักนะครับ ก็ค่อนข้างจะตรงกันเกือบทุกโมเดลนะครับในเรื่องของฝนตกหนักช่วงบ่ายของตั้งแต่วันที่ 26 เป็นต้นไปนะครับ เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ